ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกเน็ตฟรีเช่นเคยนะครับ หลังจากไม่ได้ลงคลิปมา2วันแล้ว ซึ่งวันนี้ก็จะแจก2ตัวนะครับ ก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ ทั้งสองตัวนี้สามารถใช้ได้ 100% ครับ โดยไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยนะครับ แค่ใส่รหัสอย่างเดียว ให้ท่านผู้ชมใส่ตามผมเลยนะครับ ใส่ดอกจัน935ดอกจัน99สี่เหลี่ยม โปรนี้จะเป็นโปรกัมพูชานะครับ ซึ่งมันก็อาจจะเปลี่ยนเป็น ภาษากัมพูชาได้นะครับ แต่ผมก็มีวิธีแก้นะครับ ให้กด9304แล้วก็โทรออกเลยนะครับ ให้ฟังสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ทางตัวบอทของทรูนั้นก็จะให้เรากด1นะครับ ก็กดตามไปเลยนะครับ การที่จะสมัครโปรต่อไปได้จะมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงนะครับ คือเราต้องสมัคร โปรกันรั่วนะครับ ใน1วันนั้นเราสามารถเปลี่ยนได้แค่1โปรนะครับ ตามที่ผมขึ้นตามรูปเลยนะครับ ซึ่งผมจะบอกวิธีนะครับ เช่นวันนี้นะครับ สมัครดอกจัน935ดอกจัน99สี่เหลี่ยมนะครับ วันพรุ่งนี้วันที่6ก็สมัครดอกจัน935ดอกจัน88สี่เหลี่ยมนะครับ ส่วนวันต่อไปวันที่7ก็สมัครโปรที่ผมจะบอกต่อไปนี้นะครับ ดอกจัน935ดอกจัน9สี่เหลี่ยมนะครับ เป็นโปร น่าจะลาวนี่แหละครับ แต่ก็อาจจะเกิดการเปลี่ยนภาษาของข้อความได้เหมือนกันนะครับ ให้กดเหมือนเดิมเลยครับ9304แล้วก็ฟังนะครับ เขาจะให้กด1แล้วก็จะเปลี่ยนภาษาได้เลยนะครับ
เดี๋ยวก่อนก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ อ๋อถ้าเกิดคลิปนี้ไม่จะรบกวนอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ